สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านมาลีบอนสีนะคะท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชมความงามของต้นบอนสีเลยนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะจะพาท่านผู้ชมมาชม ต้นบอนสีสวยๆต้นนี้นะคะแววมยุรานะคะสีสันของเขาสีสวยงามมากเลยนะคะสีสดนะคะ ส่วน ต้นเล็กก็มีนะคะต้นเล็กกำลัง ทำจำนวน เยอะเลยนะคะท่านผู้ชม มีนางฟ้านะคะทองก้อนใหญ่นะคะ เยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากนะคะใครสนใจนะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะท่านผู้ชม มีแต่ตัวสวยๆท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะก็เลย มาถ่าย นี่ค่ะท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะคะ สนใจต้นไหนก็ทักมานะคะท่านผู้ชมมีทั้งเบบีแล้วก็ ต้น ต้นใหญ่นะคะท่านผู้ชมที่เห็นเห็นต้นนี้ ขอบแดง มีน่าจะเป็นชายชนนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ส่วนต้นสวยๆสวยๆเหล่านี้นะคะท่านผู้ชมน่าจะเป็นลูกไม้นะคะความสวยงามของเขาก็ เหมือนเดิมนะคะลูกไม้ก็สีสวยนะคะท่านผู้ชม สีแดงสีแดงอมชมพูนะคะกระดูกใบสีขาวตัดกันเด่นชัดมากเลยค่ะท่านผู้ชม ก้านใบก็จะ สีเขียวนะคะน้ำตาลนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะท่านผู้ชม สวยงามจริงๆค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมความงดงามไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม อันไหนมีชื่อ เราก็จะ บอกท่านผู้ชมได้นะคะบาง บางตัวเราก็ ไม่รู้จักชื่อนะคะท่านผู้ชมแต่ตู้นี้เป็นลูกไม้นะคะท่านผู้ชม ส่วนที่เห็นมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ เขียวขาวเขียวอมขาวนะคะเป็นชายชนนะคะท่านผู้ชม ชายชนที่ยังไม่กัดสีนะคะ ตู้นี้สวยงามเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมให้ดูต้นนี้นะคะ โอ้โหสวยงามมากเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูลูกไม้ต้นนี้สิคะสีขาวสะอาดตานะคะท่านผู้ชมสวยงามมาก ท่านผู้ชมคะ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้ลูกไม้นะคะท่านผู้ชม ต้นนี้ลูกไม้แต่สวยงามมากเลยนะคะ เห็นติดป้ายราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ สวยงามจริงๆค่ะท่านผู้ชมใครสนใจความสวยงามของบอนสีนะคะเชิญชม และก็สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะท่านผู้ชม ลูกไม้นะคะกระถางนี้ ตอนนี้โอ้โห สวยงาม กระถางจะแน่นมากนะคะไม่ใช่สิ ตู้บอนจะแน่นมากนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ต้นบอนสีเขาจะมีใบที่ใหญ่มากนะคะ ถ้าตั้งชิดกันนะคะเขาจะเบียดเสียดแน่นกันเลยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูความงามของเขานะคะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม มีดอกแล้วก็มีนะคะท่านผู้ชม ลูกไม้นะคะตู้นี้สวยงาม มากเลยนะคะ มีเบบีนะคะท่านผู้ชมใครสนใจก็ สั่งซื้อได้เลยนะคะมีเบบีหลายต้นเลยนะคะบ่อเงินก็มีนะคะท่านผู้ชม บ่อเงินนางฟ้านะคะ แล้วก็ บอนสี หลายหลายชื่อเลยค่ะ จำไม่ได้นะคะที่จำได้ก็คือ ชายชลนะคะท่านผู้ชม ชายชลนี้เป็นอะไรที่ คนถ่าย ชอบมากนะคะท่านผู้ชม ดูดูเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะท่านผู้ชม ค่ะอย่าลืมนะคะใครสนใจก็โทรมาสั่งซื้อกับคุณ มาลีบอนสีได้เลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะถ่ายให้ดูนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว คราวหน้าเรามีบอนสี สวยๆเราจะถ่ายท่านผู้ชม ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ความสวยงาม นะคะสำหรับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ